หนูอยากให้ครูมาเห็นจัง หนูอยากให้ทุกๆคนมาเห็นทั้งหมดเลย วันนี้เนี่ยอยากจะขอบคุณ ทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณการ stream live ครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณบ้าน เอ็น บี บ้านกำนัน แล้วก็ meeting บ้านเนทนะคะ ทุกคนคือ ใจดวงเดียวกันวันนี้นะคะ พวกเราทุกคนทำเต็มที่กันหมดเลยวันนี้จะออกมาดีไหม ก็อยู่ที่ทุกคนตัดสินนะคะ อยากอยากเจอพวกเราอีกไหม อี พี สอง ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็ เนทตั้งใจจะมอบ ความสุขให้ทุกคนนะคะ วันนี้เราทำแบบครบรส ครบเรื่องราวนะคะ ความสนุกยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ทุกคนยังมีอีกที่ทุกคนยังจะได้สัมผัสนะคะ
ยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณนะ นี่อยากจะมอบเพลงนี้ให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไต่ไปที่ สามสิบ ล้านวิวนะคะ ขอบคุณพระเอกนางเอก เอ็ม วี ของเราด้วยสำหรับเพลงหนังเรื่องเก่านะคะ อย่างน้อยน้อยมันก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่จะตราตรึงในใจน้องแม้ว่าสิโดนปันใด อย่างน้อยน้องก็ได้มีความทรงจำดีๆมากมายขอขอบคุณหลายหลายที่เข้ามา นั่งเบิ่งรูปเก่าสองเฮาที่เก็บไว้ความทรงจำหัวใจตอนที่สองเฮายังมีกัน แต่ก็หูดีบ่มีโอกาสไปถ่ายแล้วมองนั่นจะอย่างไปไกลสุดฝันเกินตา น้องยังคิดฮอดบางเวลาก็ยังคิดถึงความหลังครั้งหนึ่งที่สองเฮาเคยผ่านมา แต่ก็หูดี ว่าบ่มีค่าเจ้าคงบอกลามาน้องเข้าใจ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นเรื่องราวในชีวิต น้องบ่คิดว่าเรื่องของเขาสิจบลงได้ได้ แม้สิหูสึกว่ามันเร็วเกินไป แต่ก็เฮ็ดยังบ่ได้ อยู่แล้ว อย่างน้อยน้อยมันก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่จะตราตรึงในใจน้องแม้ว่าสิโดนปานใด อย่างน้อยน้อยน้องก็ได้มีความทรงจำดีๆมากมายก็ขอบคุณหลายหลายที่เข้ามาเป็นรอยยิ้มในวันที่ท้อในวันที่น้องบ่มีไผอยู่ข้างกายในวันที่ใจอ่อนล้า แม้มื้อนี้หากเขาห่างจบด้วยการจากลาแต่มันเป็นเรื่องดีที่สุดในชีวิตน้อง ขอบคุณที่เข้ามาเป็นเรื่องราวในชีวิต น้องบ่คิดว่าเรื่องของเขาสิจบลงได้ได้ แม้สิหูสึกว่ามันเร็วเกินไป แต่ก็เฮ็ดยังบ่ได้ อยู่แล้ว อย่างน้อยน้อยมันก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่จะตราตรึงในใจน้องแม้ว่าสิโดนปานใด อย่างน้อยน้องก็ได้มีความทรงจำดีๆมากมายก็ขอบคุณหลายหลายที่เข้ามาเป็นรอยยิ้มในวันที่ท้อในวันที่น้องบ่มีไผข้างกายในวันที่ใจอ่อนล้า แม้มื้อนี้หากเขาห่างจบด้วยการจากลาแต่มันเป็นเรื่องดีที่สุดอย่างน้อยน้อยมันก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่จะตราตรึงในใจน้องแม้ว่าสิโดนปานใด อย่างน้อยน้อยน้องก็ได้มีความทรง จะพูดอีกมากมายขอขอบคุณหลายหลายที่เข้ามาเป็นรอยยิ้มในวันที่ท้อในวันที่น้องบ่มีไผ ข้างกายในวันที่ใจอ่อนล้าแม้เมื่อนี้หากเขาห่างจบด้วยการจากลาหากมันเป็นเรื่องดีที่สุดในชีวิตน้อง อ่ามันเป็นเรื่องดีที่สุด ใน ชีวิตน้อง ถ้ามันเป็นเรื่องจริงก็อย่าทิมกันเด้อ
ดี
คิดฮอดอีหลีหู บ่
พี่ยังคงเฝ้ารอวันพบหน้า
อีสานบ้านเฮาหนาวแล้วใจนี้คิดฮอดอีหลีคืออายทอนั้น
คิดถึงตอนเรากอดกันน้องรู้ไหม ว่าโอ้ว่าโอ้คิดถึงรู้ไหมคิดถึงสุดหัวใจ คิดถึงแต่น้องคนเดียวรู้ไหม
คิดฮอดอายดาได้ยินน้องบ่เมื่อใดสิพอได้พบหน้ากัน คิดฮอดได้นั้น มันยังอยู่ในหัวใจ
วันใดเรามาพบกัน
ขอกอดให้ให้คิดถึ
ให้หายคิดถึง
ง
จบแล้ว
จบแล
เพลงจบ้แล้ว
ว มันจบแล้ว เออ โอ้โห โคตรคือเลยอ่ะ
ครับ
พี่เชื่อปะหนูแบบหนู ร้องเพลงหนูเพิ่งหัดร้องเพลงนี้ได้วันเดียว
ครับ
หนูแบบกั้นใจร้องว่ามันจะถูกไหมวะมันอาจจะไม่ค่อยถูกกับต้นฉบับเท่าไหร่แต่หนูแบบตั้งใจมากๆเลยจริงๆอ่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ยังไงฮะทางบ้านเรา
ครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผม
อ๋อโอเคโอเค
วันนี้น้องเบียร์หรือครูเบียร์มีอะไรจะพูดความในใจในบางอย่างครับผม
ใช่ใช่
เออ อย่า อย่าพึ่ง
ไม่นะคะวันนี้ก็ มันเป็นคอนเสิร์ตแรกของหนู
ค่ะ
นะ แล้วก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่พรุ่งนี้แต่ว่าหนูไม่ได้อยู่กับแม่
โอ้
นะคะเดี๋ยว หนูขอเชิญคุณแม่ขึ้นมาบนเวทีกับหนูหน่อยนะคะ
ขอเฮงเซนซิทีฟกับเรื่องนี้อยู่ คุณแม่พี่เบียร์อยู่ไหนคะ โอ้
นะหนูขออนุญาตเชิญคุณแม่ขึ้นมาบนเวที
ได้ค่ะได้ค่ะ
แต่ว่าแม่น่ะมาตั้งแต่เช้าแล้วแหละตั้งแต่เช้าเลย
ใช่ไหม โอ้โห เป็นคอนแรกด้วยใช่ไหมคะครู
เป็นคอนเสิร์ตแรก
ครับผม
แล้วก็มันตรงกับวันคล้ายวันเกิดแม่ด้วย
พอดีเลยเวลาใกล้เที่ยงคืนแล้วคุณแม่สวัสดีค่ะ
อันนี้แม่นะคะเพราะว่าหนูอะ
โอ้
อยู่กับแม่มาที่บ้านพักมาสิบห้าปีแล้วแม่เป็นคน แม่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ ก็คือดูแลหนูกับน้องมาแต่ว่า อย่างที่บอกว่าหนูไม่รู้ว่าหนูจะตอบแทนแม่ยังไง หนู ก็ หนูอะไม่รู้จะตอบแทนแม่ยังไงแต่ว่า แม่เป็นคนหนึ่งที่ถ้าถ้าไม่มีแม่ก็ไม่มีหนูทุกวันนี้นะ เนาะหนูก็วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดคุณแม่นะคะ หนูรักแม่มากนะหนูแบบ อยากอยากทำทุกอย่างเพื่อแม่บอกแค่นั้นว่า แม่แม่กับน้องคือที่สุดสำหรับหนูแล้วนะคะ นะ ก็ ไม่รู้จะพูดยังไง
เร็วๆครับเค้กเร็วๆครับ
ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะถ้าไม่มีพี่ เอฟ ซี หรือไม่มีพี่ทีมงานก็คงไม่มีพวกเราในวันนี้นะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
อยากพูดอะไรสักหน่อยไหม
หนู หนูหนูฮักแม่หลาย ฮักแม่เด้อกะขอบคุณที่ ที่สร้างที่ที่ ที่ดูแลหนูกับน้องมาตลอดนะแบบไม่รู้ว่าตอบแทนเราเลยแต่กะ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่แม่มอบเพื่อแต่หนูก็เป็นคนดีให้แม่แล้วก็ส่งน้องกับแม่ไปไปฮอดฝันน้ำเอว นั่นเลยที่ที่หนูเอ็ดไม่ดีกับแม่กะขอโทษหลายๆเพราะว่า หนูเยอะแม่ เยอะแม่อย่างนี้เพราะชีวิตหนูก็ไม่ได้เพื่อแล้วก็ได้ทำแม่กับน้องตอนนี้ ก็ขอขอพรจากแม่มาเลยที่หนูเอ็ดเธอไม่ดีก็ขอโทษแต่ว่าตอนนี้ก็หนูได้ได้สิ่งดีๆเขามาหาหนูก็ยังอยู่กับแม่กับน้องคือเก่าเพราะว่าทั้งสองคนก็คือคือจังทุกอย่างในชีวิตหนูถ้าไม่ได้แม่กับน้องก็ไม่รู้ว่าเรา เราอยู่แนวเลิกคือเดียวก็ฮักแม่หลายนะคะแม่
ผมในนามพี่ชายคนหนึ่งนะครับผมอยากจะบอกแม่ว่า ผมจะดูแลน้องให้ดีที่สุดและส่งน้องให้ถึงฝัน ให้น้องได้สร้างบ้านให้แม่ ผม ขอสัญญาว่าผมจะดูแลน้องตลอดไปครับแม่ ครับผม
ก็สุขสันต์วันเกิดนะคะคุณแม่ถึงหนูพวกหนูจะเพิ่งรู้จักกันกับครูเบียร์แต่หนูก็รู้ถึงความกตัญญูของครูเบียร์เนี่ยครูเบียร์เป็นคนหนึ่งที่น่ารักมากๆเลย หนูเชื่อว่าทั้งแฟนคลับทั้งศิลปินหรือว่าเพื่อนในวงการหลายๆคนคงจะรักครูเบียร์เหมือนที่ พวกหนูทุกคนรักนะคะหนูจะ คอยช่วยเหลือกันในฐานะเป็นเพื่อนร่วมงานกันนะคะแม่สุขสันต์วันเกิดค่ะแม่
ขอบคุณทุกคนมากครับช่วงนี้ไปมันกันต่อได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแม่หลายๆ